นี่เราจะมาทำลายผ้ากันอีกแบบนึงนะครับ ก็ใช้ผ้าให้ด้านล่างมันลอยพื้นเล็กน้อยนะฮะลอยพื้นนะ
ทำไมกันนะ
ตัดออกจากมุมโต๊ะเข้าไปประมาณห้าเซนนะ แล้วก็หักจากมุมโต๊ะเข้ามาประมาณสิบเซนนะ แทงไม่เข้า เป็นจาก เป็นลูกตัวแรกสิบเซนนะ หักกลับมาจะพอดีที่มุมโต๊ะดี ปิด ไปจากมุมโต๊ะมาประมาณสิบห้าเซนนะหนึ่งคืบนะ ประมาณหนึ่งคืบนะหรือสิบห้าเซนนะ แล้วก็เวียงกลับไปประมาณห้าเซนนะ นี่ฮะ จากมุมนี้เข้าไปฮะออกไปเนี่ยอีก จากมุมเฉียงหมดนี้สิบเซนฮะ ตัวแรกเนี่ยฮะสิบเซน อ่าแล้วเวียงกลับมา นี่ฮะ ต่อไปก็เหมือนกันฮะ หนึ่งคืบฮะหนึ่งคืบฮะหรือประมาณสิบห้าเซน ประมาณสิบห้าเซน นี่ฮะ เอากลับมาห้าเซน จากมุมนี้ครับเบี่ยงไปประมาณสิบเซนนะ นี่นะประมาณสิบเซนนะจากมุมนี้ แล้วก็เบี่ยงกลับมา เหมือนเดิมครับหนึ่งคืบประมาณสิบห้าเซนแล้วก็ปักชิ้น เราทำนี้ไปจน เราโต๊ะนะฮะหรือที่ต้องการที่เราใช้งานฮะ นี่ฮะเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะฮะต่อไปเราจะขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าเราขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะปักออกจากตัวแรกไปประมาณห้าเซนฮะ อย่างนี้ฮะ แล้วก็ทำโชว์แค่หน้าหน้าหน้าเดียวนะฮะ ก็ ประมาณสามสิบเซนนะหรือประมาณสองคืบอย่างเงี้ยแล้วก็แบ่งเข้าไป แล้วก็มาจับตรงครึ่งนี้เอาลงมา แล้วเรามาปักตรงกลางระหว่าง ที่เชื่อมต่อนี่นะ ครึ่งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็เอากลับมาชน กลับมาอย่างนี้นะ ชนแล้วก็เรามาปักนี้ฮะ แล้วกลับไปชนอีกทีนึงฮะ แล้วเราก็ปักนะ ไม้ใหม่นะ แล้วก็เอาเอาอีกอันหนึ่งนะฮะ อีกอันหนึ่งฮะ แล้วก็เอามาชนฝั่งนี้ฮะ เอาแค่มันชนกันนะฮะ อันนี้เราก็จับแบ่ง นี่นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับจับแบ่งครับ แล้วก็ประมาณสามสิบเซนนะ นี่ฮะเข้าไป นี่นะ แล้วก็มาปักตรงกลาง นี่ แล้วเราก็เอากลับมา ที่ ช่อแรกนี่นะ แล้วก็เอากลับมาฝั่งนี้ฮะ นี่นะแทงแบบปลา เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นไปนะฮะ อันนี้เราก็มาแบ่งครึ่ง อย่างนี้นะ นี่ก็เหมือนเดิมฮะสองคืบอย่างนี้นะ แล้วก็พับไปอย่างนี้นะ ขึ้นมา เราก็ทำอย่างนี้ไปจน ให้มันรอบโต๊ะนะหรือว่าที่เราต้องการใช้งานนะครับ ทำอย่างนี้ไปจน รอบนะฮะ ชั้นสองเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการจับลายผ้านะฮะจับลาย จับตัวในก่อนนะจับตัวในลงมา ประมาณสิบสิบสองเซนนะอย่างนี้นะ แล้วก็จับ นะ ก็ทับโชว์หนึ่งหน้านะ เป็นแนวทาง ดัดแปลงได้นะครับคนที่สนใจดัดแปลงก็ดัดแปลงได้ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนนะ เสร็จแล้ว นี่นะ นี่นะตัวนี้นะเอาลงมานะฮะ นี่นะ มันขึ้นเป็นสามสามขีดอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ วัดมุมซ้ายครับวัดมุมขวานี่นะ ลงมาประมาณสักสี่สิบเซนนะ นี่นะจับให้มันเป็น สาม สามแฉกนี้นะ นี่นะ อย่างนี้นะ แล้วก็จะจับตรงกลางอันนี้ขึ้นไปฮะ ขึ้นไปจนสุดปลายนะฮะ สุดปลายมันนะ อย่างนี้นะสุดปลาย นี่นะ อันนี้ก็เช่นกันนะ จะขึ้นไป นี่นะ นะฮะก็ทำนี้ไปจนเหมือนกันหมดเลยครับรอบโต๊ะนะฮะ เสร็จแล้วก็จับตัวเล็กครับตัวเล็กนี่นะฮะจับให้ตรงช่องกลาง อันนี้ก็เหมือนกันฮะจับตรงช่องกลางตรงนี้นะ นี่นะ อย่างนี้ฮะทำไปจนรอบโต๊ะเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ นะฮะเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเป็นงานที่เรียบๆฮะ ถูกใจก็กดติดตาม กด แชร์ฮะเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ